X Series ทรงดีวัยรุ่นชอบ คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะคะ เป็นแบบเดิมๆ มาเดิมๆ เกียร์เดิมๆ ไม่ได้แต่งท่อแต่งซิ่งมาเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถมาแบบเดิมๆ อย่างนี้ก่อนออกเราเก็บงานให้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะขายตามสภาพนะคะ คันนี้เป็น X Series ปี 2013 คาดเดาเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยต้องจ่ายค่างวดไม่แพงถึงหมื่นแน่นอน ฟรีดาวน์ทุกเครดิตนะคะคันนี้เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนเนาะ กระจังหน้านะคะของเขาจะเป็นโลโก้สีแดงเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว X Series เครื่อง 2.5 นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็ก TE 37ติดรถมาเลยนะคะ ด้านในไม่แสนกว่านะคะเบาะผ้าสีดำแดง two-tone เนาะน็อตไม่มีการแกะกระจกไฟฟ้ากุญแจก็เป็นรีโมทนะคะ ด้านหลังเจ้าของคนเดิมใส่เป็นแครี่บอยมา โอ้ หล่อเท่นะ แต่ถ้าใครมองแล้วขัดใจไม่ชอบเลยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาออกให้ใครสนใจคันนี้นะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมด้านล่างมาโทรมา add ไลน์มาก็ได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมาทำสัญญาหนึ่งที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า